มันบ่ออกมันสิออกอยู่ในนี้ปูว่าเนาะ มีแต่ว่าบ่มีขายเนาะครับเนาะ แอดมินย่างเข้ามาแล้วบ่มีขายแล้วแล้วว่าดิแม่ จักตัวใดเนาะ <laughs> โอ้ยลอตเตอรี่บ่ได้วางขายอยู่ปู
มันก็บ่มีขายแล้วนะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนนะครับเนาะเอามื้อนี้มาตามต่อบรรยากาศอยู่ค่ายร่มไทรครับผมเนาะฟันมาลางมา91พี่น้องเอ้ย เนาะอ่อนซ่อน ออกตัวกลับซ้ำพี่น้องเนาะ9119ออกตัวกลับพี่น้อง สำหรับวันนี้ มาเบิ่ง ว่า ปูสิมาให้มาตัวใด ได้ยินว่าคัก ดังคักดังเนี่ย บ่มีขายแล้วว่าซั่นครับผมเนาะแล้วไปเบิ่งนำกันครับผม
ดังคักแน่ ต้องเด็กต้อง
สู ตรนะครับเนาะสูตรปูสูตรเลขล่าง
อืม
นะครับเนาะดังมาแต่ไสก็สร้างว่าซั่นเด้อคันบ่มีอยู่ในนี้บ่ต้องไปซื้อ
อืม
เนาะครับเนาะ
เออแล้ว
สูตร มันบ่ออกมันสิออกอยู่ในนี้ปูว่าเนาะ มีแต่ว่าบ่มีขายเนาะครับเนาะ แอดมินย่างเข้ามาแล้วบ่มีขายแล้วแล้วว่าดิแม่ จักตัวใดเนาะ <laughs> โอ้ยลอตเตอรี่บ่ได้วางขายอยู่ปู
มันก็บ่มีขายแล้วนะ
อืม
ใต้ดินมันไม่ขายแล้ว
ไปเหนือไปใต้
อืม
ไปอีสานออกตกเหนือใต้เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะผู้ขีดเส้นให้ถูกนี่ก็คือ
เอาพิจารณาเอา แมน
เน้นเนาะครับเนาะ48
ค่ะ
69 58 เน้นๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อีกสองตัว ก็คือตัวกัน
ตัวใครตัวมันล่ะ
นะครับเด้อตามนั้น
เอา
พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง
พิจารณาเอา
ที่ ปูหามาฝากนี่กะ
อืม
มาหันกันออกตัวกลับซะตาเลขวิ่งปูเขา
อืม เขาก็ทั้งสองตัว
สู้งวดเขาหมดปีครับผม
แมนแมนสำหรับไข่ลมไส้นี่สถิติแม่นยำมากนะคะ
งวดก้อนน่ะกะ95เขาตรงๆเลย
เออถ้าเข้าตรงได้ไหมเลขปู
ครับผม มาหันก็ให้91นะครับออก
แมนเพิ่นติ๊กถูกป้อม
ติดตัวกลับพร้อม
เพียงแต่พลิกหัว
พลิกหัว
แต่ว่าเลขวิ่งก็มีปูเขียนให้อยู่เลขหกนะ
นี่
นี่
ทั้ง6ทั้ง 7 ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งหกทั้งเจ็ดทั้งหนึ่ง
ที่พิจารณาเอา
พิจารณามึง
เนาะ
มันแบบนี้ละ
จากบู
ที่แน่ๆก็คิดถูกให้บัดนี้บ่วงกลมหรอก
อืม มาวงกลมแล้ว
มันบ่ออกไปวงกลม
ล็อกมันขังไว้ในหันว่าปูมันยางไปได้
มันยาง
<laughs> มันล็อกไปแล้วเจ้มันก็เลย ดิ้นบ่ได้เลย
เออ เลยคิดถูกบัดนี้
คิดถูกเนาะครับเนาะ
อืม
ถูกต้องแล้ว รีบหาด่วนนะพี่น้องเด้อคันลอตเตอรี่มากก็ได้เพราะว่าถ้าบ่มีขายตอนนี้
อืม
คันลอตเตอรี่มาอาจจะมีขาย
เกลี้ยงแน่เลยมหาเฮงถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย
อ่า
เห็นตัวเลขแล้วก็เตรียมเกลี้ยงคือปูว่านั่นแหละ
อ่า เนาะ
เสียวินว่าบ่มีขาย
โอ
โอ้้ว้าว
ไม่ขายแล้วเพราะว่ามัน
มื้อนี้ก็วันที่19นึงเนาะ
19แอดเดินทางมาวันที่ 19
มันก็ว่ามีขายแล้วเขาบ่ได้วางขาย เราทุ่มขายใต้ดินก็บ่ทันว่าขายมาสิ
อันเร็วซะเตี้ย
เออ
โอ้ย
เจ้าจะสิว่าบ่มีขาย
ยังไม่ได้
เออ
เปิดวางแผงเลย
เออ
อ๋อ
โอ้ไปได้เสีย
ฝ่าวยิบฝ่าวจับก้อนหมู
ว่าฮอตเนาะเรียกปูฮอตเนาะผู้ใดก็ขึ้นซา
เออเลขวิ่งแมน
เรียกวิ่ง
มาเดี๋ยวคอยจับปากกาบ่ได้ว่างอยู่นี่ซิเนาะ
โอ้
เออ
โอ้เขามาตั้งแต่ปูท่านนี่ตัดต่อเลยบ่ปู
เออ
โอ้บัลลังก์จะได้มาต่อไปเลย
เดี๋ยวสิมาก็บังคับเลยมันเว้ย
เออ
เออ
เสียวิน
เออ
เออ
ว่าบ่ได้
เลขออกปั๊บแล้วริ้วเลยปู
ลิ้วลงเลย
คำนวณให้แน่เตี้ย
เออ ออกเอา
เอาอีกเอาอีกมันว่า
อยากได้ต้องวดผู้ใดเตี้ย
เออแต่ว่าปู่คำนวณได้ต่องวดนะมันเป็นเลขสูตร
เลขสูตรปูเนาะครับ
มือที่เข้ามาน่ะเพิ่นก็คำนวณให้เห็นเลย
พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ
อ่า
หาหยิบไว้ลอตเตอรี่เป็นแนวทางเนาะครับเนาะที่
แมน ซ้ำได้ต่องวดเนาะ
มันบ่ได้มีขายมันก็เลยบ่ทันซื้อมันซื้อบ่
ครับผม เออ
อืม
ได้
เออแล้วซื้อบ่ได้บ่ได้มีขาย
<laughs>
เออบ่ได้แท้ที่ไปที่มา
ฟังคักๆแน่แม่โยมก็ได้เนาะ
อืม
บ่ได้มีมันซื้อบ่ได้ดอกมันบ่มีขาย
เออ
อืม
มีขายแล้วที่มาได้วางแผงอยู่เนาะ ผู้ใด
แต่ก็เขาก็มื้ออื่นตัว
ก็สองสามสามมื้อเนาะครับเนาะ3 มื้อ 4 มื้อเขาเจ้าก็สิเริ่ม
พูดแล้ว
นั่นออกมาแล้ว หยิบไปเด้อพี่น้องคนละใบสองใบ เพราะว่า เน้นลางเน้นลางเด้อพี่น้องเด้อไผมักไผชอบนะครับเนาะพิจารณาเบิ่ง
ธรรมดา
เพื่อเป็นแนวทาง เนาะที่ทางสองหามาฝากมาตอนพี่
อืม
เลขกันเก้าตัวที่แน่ๆมันคือ69ตัวเด่น
น้อง
ปูมักตัวนี้
โอ้ 69
อืม
อ้าวมันอันนั้นดูอยู่บ่ปู อืม
เอาเด่นเก่าดินี่มาเองดูสิ
มันจะกลายมาเนาะ
นี่ดูนี่
มันจะกลายมานี่
นี่ นี่เก่า
อืม69ติ บ่ค่อยออก
ลบไปลบมาลบไปลบมาคันเลขคันจะมาเจ้ามัก3ตัวนั้นได้อย่าลืม คันบ่ออกคันบ่ออก35ก็ออก31บ่ออก31ก็ออก37แต่ว่ามัน7
โอ้ท
ขั้นสามารถติครับ
ำมักสามแล้วปู
แต่ทีเนี้ยมันคือ7337นั่น
7 3ค่ะ
คันผู้ใดว่ามัก7ไปสั่ง7ซื่อๆของข้อยบ่เขียน
โอ้
โอ้
ขั้นมาเจ็ดเนาะขั้นคือว่าเจ็ดสิมาอีกเอา37ใส่เลย
37ใส่เลย 7337เลยงอไปหั่นล่ะลากก็
อืม
ไปสั่ง7ซื่อๆข้อยบ่เขียนดอก
มันมาสุดยอดโพดเนาะปัว
ปาดมันหลายกว่าดูดินี่
อืม
วันนี้มันก็สิมาอีกคันว่ามาอีกก็ลงใช้37ตัวเดียว
โอ
โอ้ขั้นมาอีกก็
้ถ้า
ใส่37ไปเลย
อืม
พิจารณาเบิ่งเอาเขียนถึง กระดาษเบิ่งมีบ่
37 กระดาษบ่มีแล้วกระดาษปูพุ่นละ
เอา
กระดาษเฮาอยู่ไสบ่กระดาษเฮา
ขั้นมักสาวโอมักเจ็ดนะครับเนาะผู้ใดมักเจ็ด
อืม
เอา37ใส่เลยพี่น้องเด้อ
คุณซ่องของปูมาแล้วคุณซ่องขาวๆ
ขั้นเจ็ดสิมา
ไปเออมาโลด <laughs> ยึดของปูโลด
เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับเด้อ
37เนาะมหาเฮง
ขั้นผู้ใดมักเจ็ดนั่นคือว่าเจ็ดสิมาอยู่ก่อน37เลยนะครับเนาะ
อืม 48 69ติ๊กถือมากหลายเด้ปูว่า
แต่ว่าหัวเก่าปูอยากให้เน้นจักหน่อย
อืม
นะครับเนาะพี่น้อง เลขตัวเดียวกันกับหัวซื่อๆนี่
นั่นน่ะเจ็บเขียน37เลยเห็นบ่ ฝ้าวหลายเนาะ <laughs> ถ้า3จะมาเนาะมหาเฮง
ถ้า7จะมาคือ37ครับ
อืม
เน้นจักหน่อยนะครับเนาะท่านผู้ใดมักเจ็ดนะ
อืม
นั่นคือว่าเจ็ดนั่งอยู่นะ
อืม
พิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะเป็นแนวทาง นะครับเนาะสำหรับค่ายร่มไทรเลขวิ่ง ไม่ผิดล้านเปอร์เซ็นต์แอดมินจำได้เนาะครับเนาะ
อืม จ้ะ
ไม่ผิดล้านเปอร์เซ็นต์ บ่เคยผิดอีหลีครับเลขวิ่งเนาะเลขวิ่งคู่เขาตลอด
อืม
เขาสู้วัด
มันประกบยาก
ครับ
ประกบถือประกบมันเข้ายาก ก็ยอมรับเยอะว่าประกบเนี่ยบ่ค่อย ถ้าประกบ
ประกบใส่คู่นี่ติปัว
ประกบใช้คู่นี่ ก็ถือไว้บ่ถือไว้บ่ถือไว้เลย ถือแน่บ่ถือแน่เลย
แคปภาพแคปภาพ
มันก็เลยคิดว่า เก้ามากก็มีตัวเดียวนะเก้า
จ้ะปู
มันจะไป4 9ซะ มันจะไป3 9ซะ มันก็บ่แน่นะเนาะล่ะเห็นว่าหนึ่งหันมันก็ยัง7
มันแน่นอน
6 1โอ้ยแม่มันก็ยังไป
อืมแม่นปู
<laughs>
ถ้าไปลอง หนึ่งตอนนี้ว่ามันไปหาหนึ่งพุ่นเนาะไปซื้อน้ำมันก็จะหาหนึ่งพุ่นเนาะ
อืม
6 1นี่ก็ตัดออกก็มาวางอยู่นำกันเนาะ
อืม จ้ะ
ครับผม
ถ้าผู้หนึ่งมี6กับ1เนาะ
เอาพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ
แต่นายต่อ
จานปูค่ะ
นะครับเนาะผู้ใดมักผู้ชอบหรือว่าฝันได้คือกันหรือได้ มากคู่คือกันเนาะครับเนาะก็
เออ
เน้นเลย สำหรับแนวทาง
ร่างอาศัยใช้ในจานนั่นล่ะ
เนาะครับเนาะ อย่าพลาดเด็ดขาดครับผม เอา พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะเป็นแนวทาง ฝากตอนกันสำหรับเนาะ
อืม ทำบุญน้ำปูกันมาให้
ครับผม
เดินทางมาแล้ว
มาทำบุญนะครับเนาะทำบุญน้ำปูให้ค่า
ค่ะ ปูใหญ่
น้ำปู
ร่วมสร้างไปนี้คนละนิดคนละหน่อย
เป็นสร้าง
คนละนิดละหน่อยนะปู่
พิพิธภัณฑ์
ครับผมใกล้แล้วล่ะพี่น้อง
พิพิธภัณฑ์
อ่ากำลัง
ใกล้สิเครื่องแล้ว
ไกลสิขึ้น ไปเรื่อยๆ
เด็กมาก็ได้มาแต่มาเที่ยวนี้ก็จะได้เห็นมุ่งดอก
โอ้จ้าปู่
สร้างมาจากต่อไป หน้าเขาจะแล้วเขาจะได้เห็น
โอ้สร้างแล้วเขาแล้วน้ำแล้ว
แม่นอยู่บางเรื่องฝนตกเด้ปู่
ก็ลุยเลยล่ะบัด
โอ้
มารุ่นหลังค่าย
พิพิธภัณฑ์ของเก่านะปู่เนาะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อให้มักไปชอบจังลงทุนครับผมคันบ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะที่สำคัญ ปูว่าบ่มีขายแล้วครับผมสำหรับเด็กที่ปูให้มา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ